ครับ สวัสดีครับ ผมนายกลกิจสุขวิวัฒน์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักเรื่องกล้วยกันนะครับ กล้วยเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าเป็นพืชนะครับที่ปลูกดูแลรักษาง่ายนะครับเจริญเติบโตได้ในทุกสภาพพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ เป็นพืชที่มีความเกี่ยวข้องกับวิถีของคนไทยเนี่ยมาช้านานแล้วนะครับ ตั้งแต่เกิดนะครับจนถึงแก่นะครับ แล้วก็เป็นพืชอาหารนะครับ สมุนไพรที่มีราคาถูกนะครับ หาทานได้ง่ายนะครับ มีประโยชน์ตั้งแต่ใบจนถึงรากของมันนะครับ โดยเฉพาะผลกล้วยเนี่ยสามารถนำมารับประทานผลสดได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถนำไปแปรรูปได้นะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยหาวิธีการขยายพันธุ์กล้วยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งกล้วยของเราเนี่ยมีวิธีการขยายพันธุ์กล้วยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเมล็ด การเพาะเนื้อเยื่อแล้วก็การผ่าหน่อนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ย มาพบกับการขยายพันธุ์โดยวิธีการผ่าหน่อกันนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูวิธีการและขั้นตอนของมันเลยนะครับ ขั้นตอนการเตรียมวัสดุและอุปกรณ์ ประกอบไปด้วย มีด เขียง กะละมัง ถุงดำขนาด 4x9 นิ้ว กระบะเพาะชำ แกบดำ น้ำยาป้องกันเชื้อรา น้ำยาเร่งรากวิตามิน B1 ขั้นตอนการคัดเลือกหน่อ การคัดเลือกลักษณะที่ดีของต้นแม่พันธุ์ โดยคำนึงถึงลักษณะการเจริญเติบโต และคุณภาพของผลผลิต หน่อที่มีความสูง ควรมีความสูงตั้งแต่ 110 ถึง 150 เซนติเมตร อายุ 5-6 เดือน ขั้นตอนการผ่าขยาย ตัดแต่งหน่อและล้างทำความสะอาด ผ่าให้มีขนาดชิ้นส่วนกว้างประมาณ 2 นิ้ว นำชิ้นส่วนกล้วยล้างทำความสะอาด แช่ในน้ำยาป้องกันเชื้อรา และวิตามิน B1 นาน 20 นาที และผึ่งให้แห้งหมาดๆ นำชิ้นส่วนกล้วยเพาะชำในแกบดำ หรือบรรจุ อยู่ในถุงดำ หรือกระบะเพาะชำ และกลบหน้าดินให้ท่วมหน่อประมาณ 1 นิ้ว และรดน้ำให้ชุ่ม ลักษณะหน่อกล้วยหลังการผ่าหน่อ 1 เดือน 2 เดือน พร้อมลงแปลงปลูก และพร้อมจำหน่าย ข้อดีของการขยายพันธุ์กล้วยโดยวิธีการผ่าหน่อ ต้นทุนในการผลิตต่ำ เกษตรกรสามารถทำเป็นเชิงการค้าได้ เกษตรกรมีกล้วยพันธุ์ดี แต่มีจำนวนน้อย สามารถขยายพันธุ์ให้ได้จำนวนพันธุ์ดี เพิ่มขึ้นได้ ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิธีการขยายพันธุ์โดยการผ่าหน่อนะครับเห็นได้ว่านะครับเราจะได้ต้นพันธุ์กล้วยนะครับจากกล้วยหนึ่งหน่อเนี่ย สามารถขยายได้เป็น4ต้นนะครับ6ต้นหรือ8ต้นนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับขนาดลำต้นของกล้วยนะครับ ที่นำมาผ่านะครับ เกษตรกรเนี่ยสามารถนำไปปฏิบัติได้เองนะครับแบบไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็วันนี้เกษตรกรท่านใดเนี่ยสนใจนะครับหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อนะครับได้ที่ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดลำพูนนะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ